วันนี้นะครับขอบคุณพี่ตินจากร้านแซ่บตำยำนัวนะครับ ที่กทมนะครับ เลี้ยงน้ำชาวบ้านจำนวน ยี่สิบ แก้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราทำน้ำกันนะครับจะทำแก้วแรกทำให้แม่หอยก่อน <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูกันเป็นอิตาเลียนโซดานะครับอันนี้ทำให้แม่หอยก่อนประเดิมประเดิมเอ่ออันแรกนะครับ
แม่ชอบแม่ชอบลิ้นจี่
แล้วทำไมเสียงแหบล่ะ
เสียงแม่ก็เป็นลิ้นจี่
เออ
เสียงแม่จะเป็นสิริพรนะ
เสียงแม่เป็นอะไรนะ
เสียงแม่จะเป็นเสียง
เสียงแม่เป็นสิริพรนะครับ
พรแน่นอนอันนี้ เอฟ ซี เพิ่นเลี้ยง
เอฟ ซี เลี้ยงนะครับ
แต่ว่าแม่หอยสิประเดิมก่อนไม่ประเดิมนะว่า ประเดิมมาแตลายมือเลยแต่ว่ามื้อนี้แม่แม่หอยเขาก็
เออนี่
น่ะเพิ่นกำลังมาเรียกที่อะไรเพราะว่าน้ำเนี่ยคือน้ำน่ะมันชงไว้ไม่ได้ไง
ใช่มันมันจะละลาย
น้ำมันชงไว้ไม่ได้ก็ต้อง
ทำไม
เรียกเพิ่นมา
ทำไมเหมือนจะไม่สบายเลย
สบายอยู่แต่ว่าเสียงแม่มันเสียงเสียงแหบมหาเสน่ห์
แหบมหาเสน่ห์ขนาด
เก่งเอาให้เอาให้เพิ่นก่อนก็ได้
เอาเหรอ
เออเพิ่นกินหวาน
อันเป็นเบาหวานที่ตัวน้ำเนี่ย
แล้วน้ำยังไม่หมด
เออน้ำอันนี้โซดามันง่ายๆเพราะมันเย็บใส่จากมันเย็บยากเอาเอาเด็กโซดาเขาจะซ่า เดี๋ยวมันจะซ่า
อ่านใช้อ่านคุณที่ไม่ได้เอฟซีครับไม่ต้องเลย
ไป
ไม่ต้องเลยกินหัวหัวหน้า
เออ
เดี๋ยวจะตักไงแม่ อันนี้ลิ้นจี่โซดาครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราให้ดูกล้องหน่อยนี่นะครับ นี่
รอคิวเลย
น้องมันกันเด้อ
เออ
มันจะซ่า
ยังไม่คนเลย
โอ้แซ่บจังวะ
เออ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เออครับ
สดชื่นดีแล้วมัน
สดชื่นครับสดชื่นมาแม่เอาอะไรแดงสิ
น้ำแดงเนี่ย
น้ำแดงโซดาไม่น้องไม่น้องกับที่ต่อมอีกเกียวว่ามันค่าอย่างไรอยู่
แดงเนาะ
ไม่ไม่น้องกับอันที่ต่อมค่าอย่างไรเอาแดงสีดำมันมันถูกโซดากับความความหอมมันก็สดชื่น
นี่
เออเพราะอะไรไทยลูกกามันโดนแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้สาวกับน้องแก้ได้หรอกไอ้ไม่กับน้องได้หรอกแต่แม่มันง่ายกว่า
เออ
น้ำแดงนะไอ้กับน้อง
อีกแก้วนึงเอาอะไรครับ เหมือนกันเลย
อันนี้สดชื่นเจ้าค่ะของ
มันจะกินของน้ำแดงหวาน
มีสัก
อ่ะนี่ครับนี่นะครับ
หวาน
นี่โอ้ขอบคุณมากครับ
ตั้งใจกับคนเล็ก
อันเป็นเบาหวานกินนี่นะ
เออจะแก้วเดียวเลย
ได้ครับสองแก้วแดงเนาะแดงเหมือนกัน
คนเล็กคนเล็ก
คุณเลยทั้งสองครับทำไมเสียงแหบแบบนี้
ไม่รู้อ่ะไม่เป็นอย่างไร
อันนี้
คือไปตายเหรอคนนี้อะไร
เป็นไง
โอ้ยอร่อย
ไม่ใส่
ตายแล้ว
เออใส่มาก็ได้
เบาหวานดูที่เรากินเนาะ
ใส่ไปเลยใส่เลยก็ได้เพราะมันต้องคนนะเพราะว่าน้ำแดงอะมันจะมีหวานอยู่แล้ว
ไม่อยากไปอีกเด้อ
เชิญครับมานี่นะครับแก้วหนึ่ง
มาไปกิน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวอีกแก้วนึงนะครับ
เขาไม่ใช่ตัวเด่นกัน
กันกัน
เอาแดงเหมือนกันเอาแดงเหมือนกันขอบคุณพี่ตินนะครับ
น้ำขึ้นเอาเลยเด้อน้ำที่น้ำสตรอเบอรี่เอา
แม่ดูมันก็อยากให้ยากที่มันมีมันก็ไปแต่กับพ่อเลย
เสร็จแล้วเพราะมันถึงโซดา
ครับคนด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ
นี่น้องอีกแก้วนึงอีกแก้วนึงไม่น้องอีกแก้วนึงว่าอะไรของน้องไม่
แดงใช่ไหม
เออแดงเขาเอียน
ถือไม่ได้ไหมล่ะ
ได้อีกแก้วนึงพออีกนิดนึง
ทำเนี้ยใส่น้ำแข็ง
แล้วก็ทำให้พี่
พ่อผสมเอาน้ำอะไร
น้ำแดงที่สั่งละติดกาแฟกับแดงกว่าไอ้วันเนาะ
ขาวสดชื่นเนาะแบบว่าร้อนๆนะครับ
อ่ะ
ได้ได้ความแบบ
ต้นต้นของของพอดีกว่าเอาเรื่องหาไป
อ่ะอันนี้โอเคนี่ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับคุณพี่นะครับต่อไปแดงเหมือนกัน
ให้ด้วยนะคะ ค่ะค่ะ
ไม่มีเอาเขียวเลยเนาะ
เกือบจะ
เหลืออีกเนี่ยสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าได้หาเทียนหกเทียน ต้นต้นมามา ต้นมามาเด้อต้นมาเด้อเอาของให้พอเร็วพี่ต้นพี่ต้น ต้นมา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 เนี่ย เออ ต้นมาเร็วต้นมาเร็ว มีมาล้มเนี่ย มาล้มเนี่ย
นี่ครับ
ครับครับครับ
ครับต่อไป
ไปผู้ใหญ่บุญเนี่ยมีความสุขความเจริญเด้อ
แม่เอาอะไรชีวิต
จริงๆถ้าจริง เอาเอาไม่ไม่จะล้มเนี่ยอุ้ยหวานตัวตัวตัว
อะไรวะ
พี่ต้นไม่อยากจะกินอะไรกินที่กี้อะไรเนี่ย
ต้นกินลิ้นจี่นะครับ ไปไหนพี่ต้นไหน
อ่า
ลิ้นจี่จะทำเป็นสีชมพูนะครับเพราะว่ามีน้ำแดงด้วยหน่อย
นี่เลย
นี่เลยครับ อืม ไม่ปิดฝานะครับอร่อยของแม่หนอมนะครับเอ้ยไม่นี่นะครับอุ้ย ยอด
ยัง
ขอบคุณคุณตินนะครับ
เรื่องกี่แก้ว
สาม
เลือสาม
อืมสดชื่นพะนะ อืมนะเห็นไหม นี่
ร้อนๆอย่างนี้ต้องมากินลิ้นจี่โซดา
เออลิ้นจี่โซดานะครับนี่
มันสดชื่นนะ สดชื่นมาก
สดชื่นมาก อร่อยไหมครับ
หวานหวาน
อันนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมนะเพราะว่าอันนี้ต้องใส่ โอ้ สุดยอด นะครับ